นี่ อันนี้พอเข้มที่สุดก็มาค่อยๆเข้มขึ้นเข้มค่อยๆอ่อนค่อยๆอ่อนเกลี่ยโอเคไหมอันนี้การบ้านไปทำนะ เราเราจะได้หัด มือเราควบคุมมือเรายิ่งควบคุมมือเราได้อ่อนได้เข้มมากเท่าไหร่ภาพก็จะยิ่งเหมือนจริงโอเคไหม โอเค อ่ะอันนี้มันเป็นวัตถุเดียวใช่ไหมถ้าเกิดเป็นวัตถุ ทรงเหลี่ยมล่ะเราจะทำไง อันนี้ทรงเหลี่ยม นี่นะ อ่ะทรงเหลี่ยมครูไม่อยากจะกินกระดาษมากเดี๋ยวต้องสูง ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมล่ะเราจะแรงเงาไงเดี๋ยวดูนะ อันดารู้ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหม ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ รู้นิดนึงโอ้เก่งยังเลยรู้นิดนึงอันหนึ่งนะอันดา เนี่ยสี่เหลี่ยมอันดาอยากให้แสงเข้าตรงไหนอ่ะวัตถุเนี้ยอันดาอยากให้แสงเข้าตรงไหนคะชี้ชี้อ่าอันดาอยากให้แสงเข้าตรงไหน แสงนี้ใช่ไหม แสงเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็น ขาวแต่เราจะทำทีละช่องโอเคไหม ทำทีละช่องถ้าเกิดมันเป็นช่องอย่างเงี้ยวัตถุมันเป็นช่องอย่างนี้อันดาก็ต้องทำทีละช่องโอเคไหมคะ อ่ะดู ช่องนี้เราทำช่องบนก่อนเราก็แบ่งขั้นบันไดทีละช่องทำทีละช่องนะโอเคไหมถ้าเกิดมันเป็นช่องช่องทำทีละแต่วงกลมมันมีแค่ช่องเดียวใช่ไหมคะเราก็แค่ขั้นบันไดช่องเดียวทำทีละช่อง ต้องขาวใช่ไหมก่อนเราขั้นขั้นบันไดเสร็จเราต้องทำไงต่อ เออคล้ายๆกับวงกลมรวมใช่ไหมรวมขั้นสองใช่ไหมครับ อ่ารวมรวมให้หมด รวมน้ำหนักให้หมด พอรวมหมดแล้วเราทำไงต่อ เอาไงต่อไล่น้ำหนักจากเข้มไปหาอ่อนใช่ไหมคะ อ่าเข้มไปหาอ่อน เข้มตูดแล้วก็ค่อยไล่อ่อนลงไล่อ่อนลง ใช่ไหม อ่อนลงใช่ไหมครับแล้วนี่นะอืมนี่นะ อ่า ค่อยไล่อ่อนลงละ ไล่อ่อนลงเห็นไหม เริ่มเป็นน้ำหนักใช่ไหมครับ เออ อ่ะคราวนี้ ช่องนี้ต่อไปเราทำทีละช่องละต่อไปเราก็ทำช่องนี้ใช่ไหม แต่ช่องนี้มันดูมันมาโดนแสงทีหลังสุดใช่ไหม เราเอาไว้ทีหลังเลยเพราะมันดำมันต้องดำแน่นอนดำที่สุดแล้วก็มาทำช่องรองรองลงมาขาวรองลงมา อ่าเราก็แบ่งขั้นบันไดใช่ไหมหนึ่งทำทีละช่องพอช่องนี้เสร็จก็มานี้แบ่งขั้นบันไดใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูจะทวน ขั้นบันไดขั้นบันไดโอ้โหเยอะเหลือเกิน อย่างนี้ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งสมจริงดิใช่ไหมอันดา เออมีค่าด้วยก็ดีนะ ใช่ไหม โอเคเก่งมากเลยมีค่าด้วยจะน่ารักครับ อันนี้เราก็ทำไงต่อพอเราได้ขั้นบันไดแล้วทำไงต่อคะ รวมใช่ไหมโอเคเก่งมากเลยรวมน้ำหนักรวม น้ำหนักรวม ช่องช่องช่องนี้เราลงไหม เราจะลงไหม เพราะมันโดนแสงมากที่สุดใช่ไหมไม่ลงใช่ไหมคะ เออตรงไหนใกล้แสงมากที่สุด จะไม่เราจะไม่ลงโอเคไหมเราจะปล่อยขาวอ่าพอรวมเสร็จแล้วรวมเสร็จแล้วปล่อยขาวแล้วเราทำไงต่ออันดา ลงน้ำหนักจากลึกที่สุดใช่ไหม เออจากลึกที่สุดต้องเข้มที่สุดแล้วก็ค่อยไล่ลงมาไล่ไล่ให้อ่อนลงใช่ไหม เออ เออ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเริ่มเป็นมิติไหม เออเริ่มเป็นมวลใช่ไหมเริ่มเป็นวัตถุใช่ไหมครับ เออเริ่มเริ่มหนักขึ้น เออเราอยากสมจริงแค่ไหนเราก็เก็บไปเก็บน้ำหนักไปไล่น้ำหนักไป อืมเก็บน้ำหนักไป อันนี้ มันไม่โดนแสงใช่ไหมมันโดนบังใช่ไหมคะแสงมันมาอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็ไม่โดนแสงมันก็ต้องดำใช่ไหมคะ แต่เราก็ยังแบ่งขั้นบันไดอยู่ แบ่งขั้นบันได เป็นน้ำหนักดำดำกว่าเพื่อนเลยดำกว่าเพื่อนเลยเพราะมันไม่โดนแสงก็ยังดำเลย แล้วเราก็แบ่งขั้นบันไดอยู่เราก็มาเข้มที่สุดถึงดำมันก็ยังมีน้ำหนักอยู่เข้มที่สุดแล้วก็เข้มอีกแล้วก็เข้มอีกแล้วก็เข้มอีก แล้วก็เข้มอีก เห็นไหมขนาดดำมันก็ยังมีน้ำหนัก เป็นไงดูดูเป็นมิติไหม เออเดี๋ยวอันดาต้องทำเองนะ แล้วเงานี่ทำเป็นเส้นตรงไปเลยโอเคไหมทำเป็นเส้นตรงไปมันจะได้อยู่กับพื้นโลกเส้นตรงเลย ตรงไหนใกล้วัตถุมันจะทำไม เข้มหรืออ่อนคะ เข้มหรืออ่อนอยู่ใกล้วัตถุมันจะเข้มหรืออ่อน เข้มใช่ไหมคะ เออแล้วก็อ่อนไปแต่ อย่าติดวัตถุโอเคไหมเงาอ่ะให้มันมีสีขาวไว้หน่อยหนึ่งฮะให้เป็นธรรมชาติ หน่อยเดียวเห็นไหมมีแสงหน่อยเดียวเอ๊ะครูก็ยังไม่ติด อืม อ่าใช่ไหม อ่าเดี๋ยวครูจะทำอย่าทวนอีกทีนึงโอเคไหมเพราะว่าไม่มีขั้นตอนในการทำเหลี่ยม ถ้าเกิดเป็นทรงนี้ล่ะ ทรงสี่เหลี่ยมแล้ว ทรงแปดเหลี่ยม ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้อ่าตรงนี้ เขาเรียกว่าแปดเหลี่ยมตรงแปดเหลี่ยม เนื้อดา สูตรของการแรงเงาทรงเหลี่ยมทำไงไงรู้ไหมเอ่ย อันใดอยากให้แสงเข้าตรงไหนอ่ะตรงแปดเหลี่ยมอยากให้แสงเข้าฝั่งไหน อ่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ช่องไหนโดนแสงก่อนชี้ โอเค เวลาแรงเงาเราต้องทำไงสูตรบอกว่าไงทำทีละ ทำทีละช่องแล้วก็แบ่งขั้นบันไดใช่ไหม เออแบ่งขั้นบันได ขั้นบันได แล้วเราก็ต้องทำไม ลง รวมใช่ไหมคะพูดเลยเราถูกแล้วเราเข้าใจแล้วลงรวม ลงรวมแต่เราจะไม่ เรา จะเว้นช่องนี้ขาวไหม เว้นไหมโอเคเยี่ยมมาก เว้นช่องนี้ขาว เว้นช่องนี้ขาว ลงรวมใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคลงรวม เว้นช่องนี้ช่องไหนขาวคะช่องไหนขาวชี้ให้ครูดูหน่อย เออเพราะมันโดนแสงใช่ไหม อ่าเราก็ลงรวมให้หมดพอเว้นขั้นบันไดแล้วแล้วพอเว้นขั้นบันไดแล้วลงรวมแล้วเว้นขาวแล้วเราทำไงต่อ ทำไงต่อ
ทำน้ำหนัก
น้ำหนักขั้นนี่ใช่ไหม
ค่ะ
น้ำหนักน้ำหนักช่องไหนก่อน เออช่องที่ไม่โดนแสงใช่ไหมลึกที่สุดใช่ไหมคะ ต้องดำที่สุดไหม ดำที่สุดไหม โอเคดำที่สุด อ่าดำที่สุดแล้วก็ค่อยไล่อ่อนมาใช่ไหมอันอันดา เออไล่อ่อนมา โอ้อันนี้ครูจะทำให้ แต่อันดาเป็นคนสั่งครูโอเคไหม เอออย่าทำทุกรูปทรงเลยให้เข้าใจก่อน เนี่ยเป็นไงสวยไหมพอไล่น้ำหนัก
สวย
โอเคค่ะน่ารักจังเลย ต่อไป จะทำช่องไหนก่อน เออแสงมันเท่ากันหมดเลยไอ้ดำสุดมันอยู่ด้านหลังมันโดนบังใช่ไหมทำช่องไหนก่อนก็ได้เพราะแสงมันโดนบังหมดเลย แต่อยู่ด้านใต้นี่แสงมันน่าจะมาทีหลังสุดมันน่าจะอยู่บนบนใช่ไหม ทำช่องไหนก่อนเนี่ยสามช่องนี้อยากทำช่องไหนก่อนมันเท่ากันหมดเลย อ่าอยากทำช่องไหนชี้ อ่าช่องบนสุด อ่าทำช่องนี้เว้นขั้นบันไดไหม เออ ถ้าเป็นช่องเราทำทีละช่องแล้วเว้นขั้นบันไดโอเคไหมคะ แล้วเราทำพอไงต่อทำไงต่ออันดา
ลงรวม
เออลงรวมลงรวม แล้วช่องบนสุดโดนไหม โดนไหม ไม่โดนใช่ไหม เพราะมันใกล้แสงสุดเออ อ่าไม่โดน ให้ไว้หน่อยหนึ่งแล้วเราก็ทำไงต่อพอลงรวมเสร็จ
ลงน้ำหนัก
อ่าลงน้ำหนักเข้ม แล้วค่อยๆอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่าเสร็จแล้วช่องหนึ่ง แต่อ่าเดี๋ยวครูบอกเห็นไหม แต่เวลาเราทำทีละช่องอ่ะห้ามให้มันติดกันโอเคไหมมันจะเป็นสีขาวแล้วแบ่งเป็นวัตถุเองโอเคไหม ห้ามติดกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยตัวอย่าง อ่ะ ต่อไปทำช่องนี้ใช่ไหม ทำไงจะทำช่องนี้ทำไงคะ
เส้น
ทำไง
แบ่งเส้น
เออเป็นขั้นบันไดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นขั้นบันได อ่ะเป็นขั้นบันไดเสร็จทำไงต่อคะ
ลงรวมค่ะ
เออลงรวมแต่จะไม่ติดกับตัวนี้ใช่ไหมไม่ติดกับตัวนี้ใช่ไหมคะ ไม่งั้นจะแยกช่องกันไม่ออกอ่า อ่าลงรวมละ ลงรวมเสร็จทำไงต่อคะ
เติมน้ำหนักค่ะ
ลงน้ำหนักโอ้น้ำหนักอ่าแล้วก็ค่อยๆอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่อยๆอ่อนค่อยๆอ่อน เดี๋ยวครูต้องเอาน้ำหนักให้ใกล้กับตัวนี้ ไม่ใช่เป็นวัตถุกัน อ่า เอาพอเสร็จแล้วทำไงต่อคะ ทำไงต่อ ลงช่องนี้ใช่ไหม ทำเราแบ่งขั้นบันไดไหมคะ เออแบ่งขั้นบันไดอย่างนั้นเลย แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ลงรวมค่ะ
เออลงรวมอ่ะลงรวมลงรวม โอ้เข้าใจถูกแล้ว เข้าใจถูกแม่นยำเลยอันดาแล้วก็ทำไงต่อคะ
เติมน้ำหนัก
น้ำหนักเข้มที่สุดอ่ะน้ำหนักเข้มที่สุดพูดน้ำหนักเข้มที่สุดนะ ลงอะไรต่อคะ
น้ำหนักขึ้น
เออเราจะได้จำง่ายๆเดี๋ยวกลับบ้านไปลืมเอ้ยน้ำหนักน้ำหนักอะไรวะ <laughs> แล้วก็ค่อยไล่อ่อนใช่ไหมคะ เออน้ำหนักเข้มสุดแล้วค่อยไล่อ่อน ไล่อ่อนไล่อ่อน เนี่ยเราก็ค่อยเก็บไปนะไม่ต้องรีบนะอันดาอันนี้ครูทำให้ดูเร็วๆเท่านั้น เนี่ยรู้สึกเป็นไงเป็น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 วัตถุไหม อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้ทำไงต่อคะ
แบ่งขั้นบันได
แบ่งขั้นบันได แล้วไงต่อคะ
ก็ลง
ลงรวม ไงต่อคะ
เติมน้ำหนักเข้มที่สุด
เข้มที่สุด แล้วก็น้ำหนักอะไรต่อคะ
ไล่ไปออก
โอเคเยี่ยมอาตีมือคุณหน่อย จะในคณะกระดาษ <laughs> โอเคตีเดียว โอเคค่ะ เอเป็นไงเป็นไงชอบไหมง่ายไหมเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์เลยใช่ไหมอันดา เออ แล้วเงาเป็นไงเงาต้องนอนใช่ไหม เงาก็ต้องนอนแต่ไม่ติดวัตถุใช่ไหมคะเออนอนไปเลยนอนนอนทำให้นอนที่สุดเอ๊ะจะได้เป็นพื้นโลกเป็นไงชอบไหม เออเหมือนจริงไหมเออแล้วใกล้ๆวัตถุเราก็ขยี้ให้เข้ม โอเคไหม เออคราวนี้ก็เป็นทรงกลวยมั่งทรงนี่มั่งทรงนี่มั่ง นี้ อ่าทรงสามเหลี่ยม คราวนี้ ให้แสงเข้าตรงไหนอยากให้แสงเข้าตรงไหนคะ
อืม
อยากให้แสงเข้าตรงฝั่งนี้ใช่ไหมคะอ่าฝั่งเดิมอ่าฝั่งเดิม เข้าฝั่งเดิม ลงขั้นบันไดใช่ไหม ไหนไหนขั้นบันไดช่องไหน ชี้ช่องไหนแสงเข้าช่องไหนก่อนนะ อ่าช่องนี้โอเคถูกต้องเข้าใจถูกแล้วอันดา อ่าแล้วก็ลงขั้นบันได อ่า แล้วเราลงอะไรต่อคะ
ลงรวมค่ะ
ลงรวมอ่าลงรวม ลงรวม ลงรวมแล้วก็ลงอะไรต่อคะ
เติมน้ำหนักเข้มที่สุด
แค่เข้มที่สุด แล้วก็อะไรต่อคะ
ไล่ไปออก
โอเคเยี่ยม เข้าใจถูกแล้วอ่า อ่าเริ่มเป็นวัตถุแล้วใช่ไหม แล้วก็ ฝั่งนี้ไม่โดนแสงใช่ไหมคะ ก็ต้องเข้มเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็ยังไล่น้ำหนักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ฝั่งนี้ก็โอ้โหง่ายเลยสามเหลี่ยมนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ <laughs> ลงรวมใช่ไหม พอได้ขั้นบันไดก็ลงรวมแต่ น้ำหนักจะติดกันนี้ไหม โอเคถ้าติดกันจะดูไม่แบ่งช่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครู นี่ฮะไม่ติดกัน อ่าด้านบนก็ยังเว้นขาวอยู่ หน่อยหนึ่งเป็นไงเป็นไงดูเป็นน้ำหนักนะขนาดยังไม่ได้ใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไป แล้วก็ช่องสุดท้ายก็ต้องเข้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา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 โอเคไหมคะ เดี๋ยวครูปิดนาฬิกาปลุกก่อน เงาเป็นไงนะเงาต้องนอนไหม เงาต้องนอน เอ๊ะแต่ก็ไม่ติดวัตถุใช่ไหมคะ เออใกล้วัตถุก็ต้องเข้มใช่ไหมคะ เออ ใกล้วัตถุก็ต้องเข้ม อันนี้ก็ สามเหลี่ยมแล้วนะ หกแปดเหลี่ยมต่อไปทรงกลวยมั่งทรงกลวยจะ ไม่เหมือนคนอื่นหน่อยโอเคไหมคะอันดา ทรงกลวยมันจะเหมือนแก้วน้ำจะเหมือนแก้วน้ำเวลาแรงเงาเราจะปล่อยตรงกลางให้ขาวเราจะแรงเงาสองฝั่งอันดาอยากให้แสงเข้าฝั่งไหนชี้ ฝั่งนี้มั้งไหม ฝั่งนี้มั้งไหมเออเพราะฝั่งนี้เยอะแล้วอ่าแสงเข้าแสงเข้าฝั่งนี้มั่ง แสงเข้าฝั่งนี้มั่งอ่า เวลาแก้วอ่ะ สมมุติแสงเข้าฝั่งนี้ เอางี้ การแรงเงาแก้วอ่ะเราจะปล่อยตรงกลางให้ขาว มันถึงจะนูนนะอยู่ครูทำให้ดูก่อน ทำให้ดูก่อน เห็นไหมนูนไหมเออแก้วมันจะนูนขึ้นมาเราต้องแรงเงาสองฝั่งแต่ข้างข้างบนน่ะ เราแรงเงาเหมือนพวกนี้เลยโอเคไหมคะ โอเคอ่ะแต่เวลาแสงเข้าอ่ะฝั่งนี้ก็ต้องยาวกว่าเพราะว่ามันไม่โดนแสงใช่ไหมตรงไหนโดนแสงมันก็ต้องมีหน่อยเดียวโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะทวนอีก เอ๊ะเป็นไงคะ แก้วนี่งงไหม แก้วเวลาแสงเข้าแสงเข้าฝั่งไหน แก้วต้องแรงเงาสองฝั่งชนกันแล้วปล่อยตรงกลางให้ขาวใช่ไหมคะ แต่แสงเข้าฝั่งไหน ฝั่งนั้นต้องน้อยเดียวใช่ไหม เราแรงเงาให้น้อยแต่ฝั่งไหนแสงไม่เข้าต้องแรงเงาฝั่งนั้นเยอะโอเคไหม เออเวลาทำช่องนี่ทำอย่างนี้ เราได้รูปทรงแก้วแล้วใช่ไหม เราก็แบ่งสองข้างด้านบนอย่าเพิ่งไปคิดมันแบ่งสองข้างเออ แบ่งช่องของสองฝั่ง เหมือนสองฝั่งมันเป็นช่องเลย เอ๊ะเราแรงเงาสองข้างเราก็รวมก่อนพอได้อย่างนี้เราก็รวม รวมรวมสองฝั่งให้หมด แล้วเราก็ไล่เข้มใกล้จากเส้นวัตถุนะเราเส้นวัตถุเป็นหลักใกล้ เออจากเส้นวัตถุเป็นหลักนะ เส้นวัตถุเป็นหลักเข้มแล้วก็ค่อยๆอ่อนไป เข้มฝั่งนี้ก็ใกล้กับเส้นวัตถุเข้ม แล้วค่อยอ่อนๆไปให้ตรงกลางขาวมันก็จะนูนขึ้นมาโอเคไหมงงไหมอันดางงไหมคะ โอเคค่ะอ่ะ พอพอเราได้ตรงนี้เสร็จ ไอ้ไอ้ฝาไอ้ไอ้ข้างบนเนี้ยมันเขาแรงเงากันอย่างนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดด้านบนน่ะมันไม่กวงมันไม่มีรูเข้าไป เราก็จะแรงเงาอย่างนี้อ่ะมันไม่กวงไม่มีรูเราก็แบ่งขั้นบันไดใช่ไหมคะเหมือนกับพวกนี้เลยใช่ไหม ถ้ามันไม่เป็นรูนะ เราก็รวมใช่ไหม แล้วก็รวม แล้วก็ตรงนี้ก็เข้มนะไม่ติดกับอันนี้แล้วก็ค่อยๆอ่อนค่อยๆอ่อนค่อยๆอ่อนแล้วก็ค่อยๆอ่อนเฮ้เป็นไงเป็นวัตถุทรงกลวยแบบตันๆใช่ไหมอันดา แต่ถ้าเกิดเป็นทรงเป็นแก้วมีรูข้างในเป็นอย่างนี้ เราต้องแบ่งอย่างนี้แสงเข้าตรงนี้ใช่ไหม เราต้องแบ่งอย่างนี้ โค้งโค้งเหมือนวงกลมเลยโค้งกลับหัว เราก็ต้องตรงนี้ข้างในต้องลึกที่สุด ข้างในต้องเคไอ้ต้องรวมก่อนต้องรวมก่อนครูครูลืมเลยหน้าตีไหม เออทำบันไดเลยก็ต้องรวมต้องรวม รวมแล้วก็ต้องลึกแล้วก็ค่อยไล่อ่อนใช่ไหมเป็นไงดูดูมีรูไหมคะเออแก้วลึกลงไปอ่ะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่าง ไว้ให้ นะเวลาทำแก้วมีรูจะเป็นขั้นบันไดอย่างนี้โอเคไหม อันดาอยากได้ลึกแค่ไหนอันดาก็ใส่น้ำหนักไปให้ครบนะเอ๊ะมันจะมีแก้วนี่นะครูทำลูกศร อันนี้ดูออกใช่ไหมจำได้ใช่ไหมโครงสร้างอันนี้แบบตัน ตันจะเป็นอย่างนี้ ครูเขียนกับหัวแก้ว ตัน แก้วอ่านออกไหมคะ แก้ว มีรู โอเคไหม นี่นะตัวอย่างนะต้องใช้ใช้ใช้ลูกศรไหมหรือดูออก อ่าคราวนี้เอาใหม่ แก้วเวลาเราวาดโครงแก้วแล้ววาดโครงแก้วแล้ว วาดโครงสร้างแก้วแล้วนี่เราทำอย่างนี้ก่อนก็ได้วงกลมไปเลยวงกลมแล้วก็เส้นนี้มาต่อกันแล้วเราค่อยลบทีหลัง มันก็เป็นแก้วแล้วใช่ไหมคะ ดูอันดา ทำงี้เสร็จทำไงต่อต้องทำสองฝั่ง ขั้นบันไดสองฝั่งใช่ไหม อ่าถ้าเกิดแสงเข้าทางด้านนี้ล่ะ ฝั่งนี้ต้องทำไมขั้นบันไดฝั่งนี้ต้องทำไม ต้องทำไม ต้องขาวขาวเยอะไหมขาวเยอะไหมยาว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 ฝั่งนี้กับฝั่งนี้อันไหนยาวกว่ากัน เอ๊ะ ถ้าเกิดแสงเข้าตรงเนี้ยตรงนี้ก็ต้อง สั้นใช่ไหมคะขั้นบันไดก็ต้องสั้นเออเพราะแสงมันเข้าเยอะแต่ฝั่งเนี้ย แสงไม่เข้าขั้นบันไดก็ต้องสูงหน่อยต้องยาวหน่อยใช่ไหมยาวกว่ากันใช่ไหม จำไว้เสมอถ้าเกิดแสงเข้าขั้นบันไดจะเล็กโอเคไหม แล้วก็ไงรวมไหม ใส่รวมไหมครับพอขั้นบันไดใส่ใส่รวมไหม โอเคใส่รวม รวม ฝั่งนี้ก็รวมเนาะ รวมรวมเสร็จแล้วก็ต้องทำไมคะ รวมเสร็จแล้วไง
ไล่แถวเข้ม
กล้าพูดเลยอันดาเข้าใจถูกแล้วอะไรคะ
ลงน้ำหนัก
ใส่อะไร ลงน้ำหนักเข้มใช่ไหม เข้ม น้ำหนักเข้มต้องต้องมาจากตรงไหน ขอบวัตถุไหม เออจำไว้เสมอนะน้ำหนักเข้มต้องมาจากขอบวัตถุเสมอนะพวกแก้วโอเคไหมแก้วจะไม่เหมือนรูปทรงอื่นจะไปแค่นี้แก้วจะมาจากขอบของวัตถุ เอ๊ะเป็นไงมาจากขอบแต่พวกนี้มาฝั่งหนึ่งของแสงไม่เข้าอย่างเดียวใช่ไหมพวกนี้พวกนี้แต่แก้วมันไม่เหมือนกันมันมาจากขอบวัตถุฮะใช่ไหมคะ เออลึกที่สุดเป็นไงนูนไหมขนาดใส่แค่สองน้ำหนักเอง แล้วก็ ค่อยๆไล่มาอ่อนใช่ไหม เออ เราจะปล่อยตรงกลางขาวไหม ปล่อยไหมคะ เออถ้าไม่ปล่อยมันจะไม่นูนโอเคไหมแก้วจะไม่นูน อ่า อ่าได้แล้ว แต่ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสมจริงนะแต่ครูแบบทำเร็วๆให้ดูโอเคไหม ยิ่งใส่น้ำหนักมันมีเป็นร้อยเป็นพันน้ำหนักเนี่ยเห็นไหม มีมากยันนู่นยันนู่นเลยไปต่างประเทศเลยอันดาทำไหวไหม <laughs> อันดาทำยิ่งทำน้ำหนักเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งเก่งแล้วก็ภาพก็จะยิ่งสวยโอเคไหม อ่ะ สมมุติตรงนี้ตัน เราต้องทำยังไง ต้องทำยังไงถ้าเกิดตันต้องทำไง ทำแบบไหนทำแบบไหนถ้าเกิดตัน
แบบนี้
เออทำแบบทำเป็นขั้นบันไดใช่ไหมเหมือนช่องพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เออทำขั้นบันไดทำบันไดขั้นบันไดแล้วก็ไงต่อคะ
แล้วก็รวม
แล้วก็รวมแล้วก็รวมแล้วก็รวม แล้วก็รวมแล้วไงต่อคะ
แล้วก็เติมน้ำหนักเข้ม
อะไรนะคะ
แล้วก็เติมน้ำหนักเข้ม
เติมน้ำหนักเข้มใช่ไหม แล้วแล้วแรงเงาติดกันไหม ติดติดกับช่องนี้ไหมไม่ติดนะไม่งั้นจะแยกกันไม่ออกใช่ไหม อ่าแล้วก็ไล่อ่อนมาใช่ไหม แล้วก็ไล่อ่อนมาใช่ไหม ไล่อ่อนโอเคเป็นไงโอ้โหอันนี้ของอันดาเนี่ยโอ้สวยกว่าอันนี้ ชอบไหม อ่าเหลืออันนี้เหลืออันนี้เดี๋ยวคุยถาม อ่าอันนี้หน่อยเดียวเพราะว่ากระดาษจะหมดแล้วต้องทำไงครับพอได้ทรงแก้วแล้ว พอได้ทรงแก้วทำไง
เออ
แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ต้องทำไม แล้วก็ทำไมแบ่งขั้น ใช่ไหม
ใช่
เออแบ่งขั้นบันไดสองฝั่งใช่ไหม ฝั่งนี้แสงเข้าขั้นบันไดฝั่งนี้ต้องทำไม เล็กเยี่ยม เล็กฝั่งนี้ ไม่โดนแสงขั้นบันไดต้องทำไม
ยาว
ยาว แล้วก็ทำไงต่อคะ
ก็รวม
แล้วก็ลงรวม ลงรวม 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 แล้วก็ลงรวมใช่ไหม ลงรวม แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เติมน้ำหนักขึ้น
ลงน้ำหนักเข้มอ่ะลงน้ำหนักเข้ม น้ำหนักเข้มใช่ไหม แล้วก็ค่อยอ่อนใช่ไหมคะ อ่า พอเราได้แล้ว พอเราได้แล้ว ด้านบนต้องทำไมคะ
ต้องมีรู
เป็นรูอ่ะ ด้านบนเป็นรูต้องยังไง ต้องทำแบบไหน แบบนี้ต้องโค้งใช่ไหมคะ โค้งกับหัวใช่ไหม เออ อยากได้น้ำหนักเยอะแค่ไหนก็ ทำให้เยอะขนาดนั้น โอเคไหม แล้วก็ลงพอได้ขั้นบันไดแล้วทำไงคะ
รวม
ลงรวม อ่า ลงรวม แล้วก็ไงคะ
แล้วก็ลงน้ำหนักเข้ม
เออ ลงหนักเข้ม อ่า แล้วค่อยเข้มขึ้นใช่ไหม อ่า อ่ะ แต่เราลืมอย่างหนึ่งพอเราเสร็จแล้ว พื้นต้องมีอะไร ต้องมีอะไร
ต้องต้องมีเงา
ต้องมีเงา แสงเข้าฝั่งนี้ เงาต้องไปฝั่งไหน ชี้โอเค เยี่ยม อืม อันดาเข้าใจถูกหมดเลย ไม่มีผิดเลย เราก็ต้องเว้นไว้ใช่ไหม ใกล้วัตถุต้องทำไม
อืม
เออ เข้มหน่อยนึง อ่า เข้มหน่อย อ่า อันนี้ก็อ่าให้หมดเลย เป็นไง สวยไหม เออ ฝั่งนี้ก็อย่างนี้ อ่า ชอบไหม เดี๋ยวครูจะเขียนโครงสร้างไว้ เดี๋ยวครูจะให้ทำเองแล้ว ไอ้เดี๋ยวครูหยุดอัดมันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเมมจะเต็ม